กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบแขวนป้ายผ้าภาษารูมีโจมตีภาครัฐหลายจุดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโดยที่จังหวัดยะลาคนร้ายแขวนป้ายผ้าสามจุดนะคะในเขตอำเภอเมืองคือที่ริมกำแพงถนนสาย สี่หนึ่งแปด หมู่ สี่ บ้านสาคอตำบลท่าสาบบริเวณวงเวียนบ่อเจ็ดลูกตำบลยุโปแล้วก็บริเวณตลาดเกษตรถนนสาย สิบห้า ตำบลสเตงและที่อำเภอกรงปีนังนะคะโดยป้ายทั้งหมดนั้นเขียนข้อความเดียวกันค่ะส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะเจ้าหน้าที่เก็บป้ายผ้าที่คนร้ายนำไปแขวนไว้ตามกิ่งไม้สายไฟฟ้าริมถนนและบริเวณกำแพงรั้วของชาวบ้านในพื้นที่ หก อำเภอนะคะคือที่อำเภอตากใบระแงะรือเสาะแว้งบาเจาะและอำเภอเมืองรวม สิบห้า จุดซึ่งบางจุดนั้นคนร้ายก็ได้ตัดต้นไม้ขวางถนนและวางวัตถุต้องสงสัยไว้ด้วยค่ะส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาส่วนหน้าเข้าตรวจสอบป้ายผ้าที่ถูกนำมาแขวนริมถนนรวม สี่ จุดในพื้นที่ สอง อำเภอค่ะคืออำเภอเทพาและอำเภอสะบ้าย้อยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด